คนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตตามเป้าหมายแล้วก็กิเลสกันทั้งนั้นแหละ เราไม่เคยพอใจในสิ่งที่เรามีตรงหน้า
เบาๆ
พอเราได้บางอย่างมา เราก็มักจะอยากได้มันมากขึ้น ผมเองก็
Starting route to Yosemite National Park.
ไม่ต่างกัน เลย ผมพาตัวเองมาถึงอีกซีกโลกได้ แต่กลับไม่เคยหาโอกาสให้ตัวเองได้ยินดี ผมมัวติดอยู่ในวังวนของการก้าวไปข้างหน้า
พูดคุยกันเล็กน้อยแล้วก็ขอตัวกลับบ้าน พอหลังจากเป้หายดีก็กลับมาทำงาน
มีแค่ช่องว่างสั้นๆในกระแสชีวิตนี่แหละ ที่จะให้ผมได้เปิดตามองภายนอก และภายในตัวเอง ในความทรงจำและการเดินทางครั้งแรกในดินแดนแห่งนี้ ไม่รู้ทำไม ผมถึงอยากอยู่ใกล้ธรรมชาติ ทุกครั้งที่ผมได้เห็นความยิ่งใหญ่ของมัน เหมือนความสำคัญของปัญหาและตัวผม มันเล็กลงไปมาก
ไป สถานีต่อไปขับอีก1 ชั่วโมง
เราเป็นใครในโลกใบนี้วะ ก็ไม่นี่ ไม่เลย
มือก็โดนรถชนหรอก
ผมชอบวิธีที่ธรรมชาติมันดำเนินไป ธรรมชาติมันทำเต็มที่ แต่ไม่ฝืน แล้วก็ยอมรับในความเป็นไป
แล้วไอ้พวกนั้นมันจมลงไปหัวอย่างนี้ได้ไงอะ It's hard. มาดู What?
อย่าเพิ่งตีนม่วง ตีนม่วงเลย
โคตรหนาวเลยอะแบบ โอ้ไอ้บ้า
โอ้กินเลยกินเลย โอ้โหโอ้โหน้ำจากน้ำตก เราโชคดีนะที่ได้เป็นผู้อยู่อาศัย ในโลกที่สวยงามด้วยตัวมันเองได้ มืดเกินไม่เห็น
หมดแล้ว
ไปดีกว่า มันดึงความสนใจของผมให้ลืมสถานการณ์ชีวิต และใส่ใจกับตอนนี้ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต เมื่อไหร่แสงสว่าง มันจะสาดส่องมาทางเราบ้าง มันยากนะที่จะมองในเงามืด
เอาให้มันแบบออกมาเต็มเต็มดวงเลยก็พอแล้ว
แต่ถ้าหากขาดแสงและเงาไปเนี่ย เราจะมองเห็นความสวยงามได้ยังไง
สวยมากเลย พอแล้วล่ะ เอาล่ะ <laughs> อายคนนะ
ขอบคุณทุกอุปสรรค ที่ทำให้ผมรับรู้คุณค่า ของสิ่งที่ผมมี ขอบคุณธรรมชาติ ที่จริงแท้ และไม่เคยหยุดพัก
ตรงนี้น้ำตกเห็นน้ำตกด้วย ดู
ขอบคุณร่างกายนะ ที่ยังมีเรี่ยวแรงให้ไปต่อ ขอบคุณดวงตาที่ทำให้มองเห็นสิ่งตรงหน้า ขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคน ที่ให้ได้แบ่งปันเรื่องราว และก็ขอบคุณชีวิตที่ผมได้รับมา ผมอยากคู่ควรกับการมีชีวิต อยากแบ่งปันสิ่งที่ผมมองเห็น ให้กับคุณทุกคน